สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ S เจ็ดสิบสอง Academy นะครับ วันนี้เราจะไปทำ short clip นะครับ มีลูกศิษย์คนหนึ่งของผมถามว่าทำยังไงถึงตีไดรเวอร์ให้ไม่ลอดลูกนะครับ วันนี้ผมจะมี drill หนึ่งมาให้ทุกท่านนะครับ อย่างแรก drill นี้แน่นอนต้องใช้ไดรเวอร์นะครับ ลูกกอล์ฟต้องอยู่บนที ลอดลูกเกิดจากเวลาไม้เราไม่ใช่โดนหลังลูกนะครับ แต่โดนต่ำกว่า sweet spot นะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น drill นี้ก็คืออย่างแรกนะครับ ยืนไกลกว่าปกตินะครับ ให้โลโก้ของไดรเวอร์มาอยู่ประมาณตรงนี้ของลูกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ปกติอยู่ตรงนี้ เรามาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราค่อยๆยกข้อมือขึ้นครับ เห็นไหมครับว่าไม้จะลอย แล้วก็ถามว่าพอดีอยู่ตรงไหน พอดีอยู่ตรงที่เวลาเรายกแล้วโลโก้ของไดรเวอร์ของเราอยู่ตรงกลางของลูกนะครับ ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น เพราะมันคือการบอกร่างกายเราว่าถ้าตีลอดถ้านายตีลอดลูก นายจะตีไม่โดนลูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องยกลอยนะครับ หลังจากนั้นพอเราทำอย่างนี้แล้ว เราก็ยิงไกลๆหน่อย ฝึกไปสักสองสามที เห็นไหมลูกนี้ก็ไม่ได้ลอด ลูกนี้ก็ไม่ได้โดน ลอดลูกนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ยิงไกลๆ ยก หมุน เห็นไหมครับ อาการลอดลูกก็จะหายไปนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือการลอดลูกอ่ะ คือการที่มือเราข้อมือเราไปแช่อยู่ตรงข้างล่างมากเกินไปนะครับ drill นี้จะช่วยให้ร่างกายเราบอกตัวเองว่าถ้าเราอยากจะตีให้โดนลูก มือเราต้องยกขึ้น ซึ่งถ้ายกขึ้นปุ๊บ มันจะไม่หลังลูกแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับทุกท่าน มีอะไรอยากจะสอบถาม สอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ